เคยไหมที่รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มีใครเกิดมาพร้อมความสมบูรณ์แบบ แต่ความสวยใสเกิดขึ้นได้กับผู้หญิงทุกคน ด้วยศาสตร์แห่งความงามเพื่อท้าทายกาลเวลา ช่วยลดสิว ฝ้าแดด จุดด่างดำ ริ้วรอยหมองคล้ำ บำรุงให้ใบหน้าดูอ่อนเยาว์ บาร์โคนี่กับ 3 ขั้นตอนความสวยครบสูตร ดีจริงพิสูจน์ได้ 024019599 ไม่พอใจยินดีคืนเงินภายใน 7 วัน barconyไฮโซ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะก็เรียกว่านะคะเป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะคะที่เรานะคะจะมีข่าวมาแถลงการให้ทราบนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอแนะนำเป็นทางการก่อนนะคะ
ครับ ฮะ
วันนี้เรามาอัปเดตความสวยความงามนะคะกับซูซานไนท์ค่ะ
กบธงชัยครับ
ในรายการไฮโซเพอร์เฟคค่ะเราทั้งสองคนนะคะที่เห็นแต่งตัวทรงเครื่องนะคะสวยงามขนาดนี้
ไฮโซเพอร์เฟกครับ โอ้โห หรูหรา
นะคะเวลาเรารับประทานอาหารเนี่ยนะคะเขาบอกว่าต้องทรงเครื่องให้อร่อย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องถ้าจะไปงานนะคะเรียกว่าเป็นงานที่มีคุณค่า
ฮะ
แห่งความงามเนี่ย
อือหือ
เราก็ต้องทรงเครื่องให้สวยงามเช่นเดียวกัน
โอ้โหงั้นแสดงว่างานวันนี้มันต้องเกี่ยวข้องกับความสวยความงามใช่ไหมเนี่ย
อันนี้แน่นอนค่ะคุณกบค่ะถ้าไม่เกี่ยวข้องกับความงามนี่โอ้ย
อ่า
ท่านผู้ชมคะหางยาวเป็นอะไรเนี่ย
<laughs> เป็นกิโลเลย
<laughs> ต้องมีเวลาเดินนี้ <coughs> ต้องมี
<laughs> ฮะ
คนมาจับให้นะ
เอาเดี๋ยวมันพันกันใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้นะคะแต่ไม่ใช่งานแต่งนะ
<laughs> โอ้ ครับ
วันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเรานะคะได้มาเป็นเรียกว่าสปอนเซอร์นะคะเปิดการแถลงข่าวนะคะ
ครับ
ส่งผู้เข้าประกวดนะคะก็คือ Miss Asian นะคะที่ปี
ครับ มิสเอเซ ครับ
2010 นะคะที่ฮ่องกง
ครับ
นะคะโดยผู้ที่ส่งเข้าประกวดก็คือ MVTV นั่นเองนะคะก็คือ
ใช่
MV ของประเทศไทย
ครับ
นะคะส่ง คุณน้องเฟิร์นใช่ไหมคะน้องเฟิร์นของเราเนี่ยนะคะก็คือไปประกวดที่ฮ่องกง
ใช่ ครับ
วันที่ประกวดนะคะเป็นเวทีใหญ่เลยเนี่ยก็คือวันที่ 5 ธันวาคมปีนี้
อ่าเป็นวันดีใช่
นะคะก็หลายๆท่านนะคะก็เรียกว่า สามารถส่งกำลังใจกันไปได้
ครับ
นะคะเพราะส่วนหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถือว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทยเราเลยแล้วก็เป็นปีแรกเลยนะคะที่เราส่งหญิงไทยของเราเนี่ยนะคะไปประกวดที่นั่นและที่สำคัญนะคะแหมหญิงไทยของเรานะคะสวยมาก
ฮะ อืม ครับ อืม
แล้วความสวยนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะท่านผู้ชมเพราะสวยจริงๆแต่ความสูงค่ะท่านผู้ชมค่ะโอ้
ฮะ โอ้โฮ ครับ โอ้โฮ
my god
ครับ
นะคะ
ต้องแหงน
ทำไมเด็กสมัยนี้นะคะ
<chuckles>
กินอะไรนะคะไม่บอกกล่าวกันเลย
ถึงได้สูงจังนะฮะ
ทันไหมเนี่ยทันไหม
ไม่ทันแล้วแต่ว่าหน้า
<laughs> ทำไมอะกระดูกมันไม่ยืดแล้วหรอ
ได้นะหน้าได้
อ๋อหน้าได้อยู่โอ้อะ
ไม่บอกเขาไม่รู้หรอก
คือถ้าเกิดว่าความสูงเราคงตามน้องไม่ทันนะคะงั้นเอาความใสแล้วกันเข้าช่วยนะ
<chuckles> อา อามีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ครับ
นิดนึง ท่านผู้ชมหลายท่านนะคะทุกคนเนี่ยบางทีนะคะความใฝ่ฝันของผู้หญิงเนี่ย
ครับ
ก็คือจบมาแล้วเนี่ยอยากเป็นแอร์โฮสเตส
ครับ
แอร์โฮสเตสนะคะจะต้องรูปร่างดีมีความสูงด้วยนะนิดนึงแต่ว่าที่สำคัญคือต้องความสวยและความสามารถ
อืม อา โอ้ ครับการศึกษานะครับ
นะคะ แต่ถามว่าถ้าคุณมีความสามารถเต็มเปี่ยมสูงได้ความสามารถได้
ครับ ครับ
หน้าสิวพึบ
โอ้โฮ
ถามคำเดียวรับไหม
ครับเขาเรียกว่าหมดสิทธิ์ตั้งแต่
ก้าวแรกแล้วนะตั้งแต่ขอใบสมัครเขาก็ไม่ให้แล้วค่ะคุณน้องนะคะ
ใช่ครับ ครับ มันจะเสียตรงที่บุคลิกนะครับ
นะเสียบุคลิกนะคะเพราะพวกนี้เขาจะเน้นบุคลิกมากแต่ถ้านางงามเมื่อกี้เนี่ยความใฝ่ฝันของหลายๆคนในเรื่องอาชีพแต่ถ้าเกิดว่าหลายคนนะคะหญิงหลายคนเนี่ยความใฝ่ฝันคือไม่นางแบบก็นางงาม
ครับ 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 อันนี้เป็นความฝันอีก
ความใฝ่ฝันอีกส่วนหนึ่งนะคะมันก็จะก้าวสู่วงการดาราได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเอานางงามก่อน
บางคนก็เป็นดารา ครับ ใช่ ครับ
นางงามเนี่ยนะคะสูง
ครับอืม
หุ่นดี ผิวดี
ครับ
นะ แล้วก็ความสามารถเจ๋ง
ครับ
นะคะความรู้เพียบพูดได้
อืม
4-5 ภาษาแต่
ครับ มีแต่ด้วย
มีสิวท่านผู้ชมว่าผ่านไหม
อ๋อ มันก็ตัดสินยากอะคุณซานเพราะว่าคำว่านางงามนี่คือมันต้องงาม
งามไง
งามจริงๆคือสวยจริงๆ
ถูกบางคนทุกวันนี้นะคะอาจจะมองภาพผิด
นะครับ ครับ
ว่านางงามคือนางสามารถไปแล้ว
นางเก่ง
นางเก่งนางสามารถไปแล้วนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยซูซานว่ามันเป็นแค่องค์ประกอบเพราะเขาประกวดมาคือนางงาม
<chuckles> อา
คำว่านางงามก็คือคุณต้องมีความงามเป็นเลิศก่อน
มีความสวยงาม
แต่ไอ้ส่วน option อื่นๆเช่น
ครับ
คุณมีความสามารถอะไรนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยความงามมันสูสี
อา ครับ
ทีนี้เราก็ต้องเอาความสามารถมาสู้กัน
ครับ
เพราะฉะนั้นจุดเด่นของนางงามก็คือความสวยความงามความเด่นนั่นเอง
นั่นน่ะสิ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเรานะคะท่านผู้ชมคะทุกอย่างพร้อมหมดเลย
ครับ
ยกเว้นหน้าเป็นสิว
อืม
เป็นฝ้าเครื่องสำอางโบ๊ะไปแต่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะ
ครับ ครับ
เวลากล้องเขาจะมีการเก็บตัวมีแบบ คือหลากหลายมากถ้าเราไม่สวยจริงคือไม่สวยใสทั้งพื้นฐานข้างในแล้วก็พื้นฐานข้างนอก
ใช่ ครับ อา
เขาจะเห็นหมดเลยว่าเราไม่ได้สวยจริงๆเพราะฉะนั้นเราจะ
ใช่พอลบเครื่องสำอางออกนี่แบบโอ้โฮบางคน
ถูกตัดคะแนนอ่ะ
ใช่เป็นฝ้าเป็นกระนะครับ
อ๋ อ
รูขุมขนกว้างใบหน้ามันหมองคล้ำโอ้โฮสีผิวไม่สม่ำเสมอโดนตัดหมดเลยครับ
ใช่ ใช่ แต่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมขาแหมวันนี้นะคุณกบเราก็ใช่ย่อย
ครับ ยังไงเอ่ย <chuckles> ครับ
หล่อไม่
อื้อฮือเห็นไหมครับนานๆจะได้ใส่สักที
<laughs> งั้นใส่ทุกวัน นี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็เดี๋ยวนะคะก็คือเรียกว่าเราจะมีข่าวดีกันเนี่ยนะคะว่า
ครับ
รู้สึกว่านะคะก็จะมีโครงการกันอีกเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าตอนนี้จะเป็นแค่ผู้หญิงเนี่ยเกี่ยวกับนางงามที่เราส่งน้องเฟิร์นกันไปนะคะแต่เรานะคะก็เดี๋ยวในอนาคตนะคะก็จะมีเกี่ยวกับผู้ชายหล่อละ
ฮะ ครับ อา อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้น ทุกท่านน้องๆทุกคนนะคะเตรียมตัวไว้
ครับ แต่คนไหนที่ยังไม่หล่อนะ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับเพราะว่าบาร์โคนี่ช่วยได้จริงๆครับ7วันเท่านั้นเองนะครับเห็นผลแน่นอน
ค่ะ ถูกต้องนะคะเราจึงมาเป็นสปอนเซอร์นะคะส่งผู้หญิงสวยค่ะท่านผู้ชมค่ะไปประกวดนะคะโกอินเตอร์กันไปเลยที่ประเทศฮ่องกงนะคะเพราะฉะนั้นเราเป็นกำลังใจกันนะคะส่วนในเรื่องของการโหวตเขาจะมีการโหวตด้วย
นะฮะ ครับ ใช่ ฮ่องกงครับ ใช่ครับ
นะคะถ้าเราได้นะคะหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้ ทุกอย่างเนี่ย แบบเรียกว่าหมายเลขแล้วก็ตัวเลขที่จะต้องโหวตอะไรก็ตามเนี่ยเราจะมาประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้เราช่วยกันค่ะท่านผู้ชมเพราะเขาถือว่าเป็นนะคะเรียกว่าเป็นตัวแทนของเรา
ครับ อา มาแจ้ง ครับ ครับ ใช่ครับถ้าน้องเขากลับมาแล้วได้ตำแหน่งนะประเทศไทยของเราก็จะมีชื่อเสียงใช
นะถึงเรา ถูก มันเป็นหน้าเป็นตา
่
ใช่ไหม
นะฮะ
แล้วที่ซูซานดูนะคะท่านผู้ชมค่ะแหมหญิงไทยอ่ะสวยอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชมชุดไทยเราก็สวยหญิงไทยเราก็สวย
โอ้โฮ ครับ อืม
มารยาทเราก็งาม
ครับ
รำก็งาม
โอ้ยิ้มก็สวย
อาหารก็อร่อย
ยิ้มสวยอา
ยิ้มก็สวยแถมจิตใจยังผุดผ่องเป็นยองใหญ่อ่ะ
โอ้โฮ
จะไม่ได้รางวัลนี่คงไม่ได้
นั่นน่ะสิครับ
ซูซานว่าได้แน่นอนนะคะแต่ที่ยังไงก็ตามนะคะมันอยู่ที่กำลังใจด้วยเดี๋ยวยังไงนะคะถ้าเราได้ทุกสิ่งอย่างเนี่ยที่เขา
อา
complete มาเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวเรามาประชาสัมพันธ์นำเสนอให้ทุกคนช่วยกันโหวตกันเข้าไปนะคะท่านผู้ชม1วันต่อ1คนเนี่ยโหวตได้1ครั้งต่อวัน
ครับ โหวตน่ะ ครับ อา
ถ้าเราอยากโหวต2ครั้งก็โหวตทุกวัน
อาวันต่อไปก็โหวตอีกนะครับ
แต่ถ้าเราจะโหวตวันนี้ให้ 4-5 ครั้งเนี่ยเขาตัดหมดเลย
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้น1คนต่อ1ครั้งต่อวันเพราะฉะนั้นเราโหวตทุกวันได้วันละ 1ครั้ง
ครับ ครับ อานะ ครับ
นะคะ1ครั้งต่อคนต่อวัน
ครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะแหววันนี้นะคะเปิดรายการกันอย่างสวยสดงดงาม
ครับ
นะคะตอนนี้เหมือนเรานั่งอยู่ในแบบว่าราชวังไข่มุก
อา
ราชวังบาโคนี่ไข่มุกของเรา
ครับวังแห่งความสวยความหล่อนั่นเองนะครับ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นใครที่มานั่งตรงนี้หรือใครที่ได้สัมผัสหรือรู้จักกับคำว่าบาโคนี่แล้วเนี่ยรับรองว่านะคะสวยงามแล้วก็หล่อเหลาทุกคนอย่างแน่นอน
ใช่แล้วครับ
นะคะและที่สำคัญนะคะอย่างที่เราบอกนะคะว่า
ครับ
เรานะคะคิดว่ามีความสามารถเต็มเปี่ยม
ครับ
ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายอย่าปล่อยโอกาสนี้นะคะ
อืม
ไม่ว่าจะความสามารถไม่ว่าจะรูปร่างทุกอย่างเราพร้อมหมดแล้ว
ครับ
ยกเว้นอย่างเดียวคือความสวยใสบนผิวหน้าท่านผู้ชมคะยังไม่สายค่ะเราสามารถดูแลตัวเองได้ซูซานเนี่ยนะคะมารู้จักบาโคนี่เมื่อสายแล้ว
ครับ
อายุเกิน
โอ้โฮ แต่ว่ายังไม่สายนะ
แต่ว่ารออยู่เหมือนกันเมื่อไหร่เขาจะประกวด
ครับ
Mrs. barcony เอ้ย Mrs.
อ่านั่นไง
Thailand อะไรอย่างนี้
นั่นน่ะสิสำหรับคนที่แต่งงานแล้วใช่ไหม
อ่ะขอ <laughs> ก็เรียก Mrs. คือก็เรียกว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว
อ่า ใช่แต่ยังสวยนะครับยังดูดี
แต่ยังดูดีอยู่นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ
ครับ
ผิวหน้าเนี่ยต้องอันดับหนึ่งจริงๆค่ะท่านผู้ชมไม่ว่าเราจะไปไหนมาไหนสังเกตไหมคะ
ฮะ
บางทีรูปร่างเนี่ยบางคนนะคะเรียกว่ารูปร่างอาจจะนิดหน่อยอาจจะยังไม่ดี
ครับ
perfect แต่หน้าใสเนี่ยโอ้โหมีชัยไปกว่าครึ่งเลย
อ่า ถูกแล้วฮะ
เพราะฉะนั้นเรามาอัปเดตความสวยความงามเป็นด่านแรกของเราดีกว่า
ครับ
ก็คือในเรื่องของผิวหน้าใบหน้าของเราทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย
อ่า ครับ
นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรานะคะเรียกว่าหาผู้ที่ร่วม เรียกว่าร่วมเข้ามายืนยัน
มายืนยัน ครับกับเราว่าเอ้ยบาโคนี่นะครับช่วยแก้ปัญหาของคนเหล่านั้นได้จริงหรือเปล่านะครับใช้แล้วเห็นผลไหมนะครับท้าพิสูจน์กับเราไปเลยนะครับ
ค่ะ ถูกต้อง ดีไหมคะกับช่วงหน้าของเราคือช่วง
ดีครับ Talk and Tip by ซูซานกับบาโคนี่ของก็ดีจริงๆ
กับ บาโคนี่ของก็ดีจริงๆไปพบช่วงนั้นเลยค่ะ
สุดยอดแห่งนวัตกรรมความงามผสมผสานไข่มุกแท้จากประเทศออสเตรเลีย บาร์โคนี่แก้ไขปัญหาได้เพียง 7 วัน เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เรื่องจริงที่พิสูจน์แล้ว ทั้งสิวฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยหมองคล้ำรูขุมขนกว้างบนใบหน้า พิชิตทุกปัญหาได้เพียง 7 วัน กับ 60 ยังแจ๋วคุณเจนจิราย้อนสู่วัยสาวได้เพียง 7 วัน คุณแนนพิชิตสิวได้อย่างหมดจดจนหน้าสวยใสเด้งขึ้นมาภายใน 7 วัน คุณอุ้มรั้วของชาติเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ดูดีขึ้นไม่น่าเชื่อได้เพียง 7 วัน คุณรัฐอายุมากกว่า 40 ปี ผิวหน้าสวยใสเด้งภายใน 7 วัน และรูปร่างที่เปลี่ยนไปภายใน 3 เดือนครึ่งเท่านั้น คุณหญิงคุณแม่หลังคลอดแก้ไขปัญหาฝ้ากระได้เพียง 7 วัน และน้ำหนักลดลงถึง 25 กิโลกรัมภายใน 2 เดือนเท่านั้น คุณเอ็มขจัดปัญหาสิวริ้วรอยจุดด่างดำได้เพียง 7 วัน คุณชิพวรรณกระชากวัยสาวสวยใสเด้งทันใจได้เพียง 7 วัน คุณกบเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ได้อย่างไม่น่าเชื่อได้เพียง 7 วัน คุณจุธารัตน์สู้ฝ้าท้าความสวยใส ไร้สิวและริ้วรอยภายใน 7 วัน บาโคนี่เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ได้อย่างไม่น่าเชื่อ การันตีผล ดีจริงพิสูจน์ได้กับเซ็ตสวยครบสูตร 3 ขั้นตอน กับการดูแลผิวให้เด้งขาวใสภายใน 7 วัน กับขั้นตอนที่ 1 เจลล้างหน้าไข่มุกผสมมะเขือเทศ จากประเทศออสเตรเลียทำความสะอาดได้หมดจด พร้อมปรับผิวหน้าให้สมดุล ไม่แห้งและไม่มัน รวมไปถึงเพิ่มความชุ่มชื้น ให้ผิวขาวนวลเนียนกระจ่างใส เพียงครั้งแรกที่สัมผัส ขั้นตอนที่ 2 ครีมบำรุงผิวหน้าเด้ง ใช้ได้ตั้งตอนเช้าและก่อนนอน แก้ไขดูแล บำรุง ฟื้นฟูในเวลาเดียวกัน ทั้งปัญหาสิว ฝ้ากระจุดด่างดำ ริ้วรอยหมองคล้ำ รวมถึงรูขุมขนกว้าง เห็นผลภายใน 7 วัน ด้วยประสิทธิภาพของไข่มุกแท้จากประเทศออสเตรเลีย ขั้นตอนสุดท้ายปกป้องแสงแดดทั้ง UVA และ UVB กับซูเปอร์ซันครีมกันแดด 60 เท่า ที่สามารถควบคุมความมันได้ทั้งวัน และซึมสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วทำให้ใบหน้าไม่เหนียวเหนอะหนะให้เกิดความรำคาญ และไม่เกิดปัญหาหน้ามันหรืออาจเกิดสิวได้ สุดยอดความท้าทายกับศาสตร์แห่งความงามเพื่อท้าทายกาลเวลา เพียง 7 วันกับการการันตีของผู้ใช้จริงเห็นผลจริงทั่วประเทศ ปกติ 3,850 บาท พิเศษ 999 บาท พร้อมเป็นสมาชิกบาโคนี่ฟรีตลอดชีพ เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เรื่องจริงที่พิสูจน์แล้ว ดีจริง พิสูจน์ได้ โทร 02-401-9599 การันตี
หาสโนไวท์อยู่หรือเปล่า พี่เนี่ยแหละสโนไวท์ดูชุดนี้สิ ของจริง ไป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  จริงๆนะ พี่คือสโนไวท์
ตัวปลอมชัวร์ดูดิฝ้าแดดเพียบเลย
ป้าเพียตาเพียบ
สโนไวท์เป็นฝ้า
ช่วยลดปัญหาฝ้าแดดผิวหน้าหมองคล้ำ จุดด่างดำให้ดูจางลงอย่างเป็นธรรมชาติ ต้อง Barcony Mo and Frecker Day and Night Cream ศาสตร์แห่งความงามเพื่อท้าทายกาลเวลากับบาร์โคนี่ดีจริงพิสูจน์ได้
02-401-9599
โทรมาเลยนะคะ
อ่ะ โทรซะ
บาร์โคนี่ของเขาดีจริง ๆ
บาโคนี่ไฮโซ